เตือนสติท่านบรรดาสส สว กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านนายพลทหารและอดีตนายกรัฐมนตรี พวกท่านต่างก็มีเงินมีทองมากมายมหาศาล จนนับได้ว่ากินไปทั้งชาตินี้และถึงชาติหน้าก็ยังกินใช้กันไม่หมด พวกท่านยังไม่พออีกหรือ พวกท่านอยากจะกอบโกยเงินทองไปถึงไหน พวกท่านมีความสุขกายสบายใจบนความทุกข์ความเดือดร้อนของประชาชนไปถึงไหนกัน คนเรามีความสุขได้ก็ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ หากพวกท่านตายไป พวกท่านก็ไม่สามารถนำทรัพย์สินเงินทองของพวกท่านไปใช้ได้ในโลกหน้าได้สักที่ไหน แต่พวกท่านอยากอยู่อย่างหวาดระแวงด้วยคำสาปแช่งของประชาชนอย่างนี้ไปจนตราบชั่วลูกชั่วหลานของพวกท่านเลยหรือ ผมอยากขอร้องให้พวกท่านมีจิตสำนึกเหลือทางเดินไว้ให้ประชาชนและลูกหลานของพวกท่านบ้าง และสุดท้าย ผมอยากจะขอวิงวอนว่าท่านให้หยุดเถอะ